ที่ท่านถามมาอีกเรื่องนะครับเรื่องที่ผมจะไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับคืออย่างนี้ครับ ผมเองเนี่ยมานั่งพิจารณาไตร่ตรองและก็สอบถามลูกน้องทุกคนแล้วนะครับ ว่า ผมเป็นคนน้ำไม่เต็มแก้ว แล้วก็เป็นคนไม่ถือยศถือศักดิ์ท่านจะเรียกผม อะไรก็ได้นะครับจะเรียกลุงเรียกอาเรียกปู่ผมไม่เคยว่าชาวบ้านจะเรียกผมสารวัตร นะครับที่ด่านมะขามเตี้ยทุกวันนี้ก็ยังเรียกผมสารวัตร นะครับ ผมไม่ได้ไปใส่ใจแล้วครับ แล้วก็ไม่ได้ไปถือเจ้ายศเจ้าอย่างผมเป็นคนไม่นั้นผมจะใส่รองเท้าแตะฟองน้ำ ใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืดตัว ขับมอเตอร์ไซค์ เก่าๆคันหนึ่งไปซื้อของไปตลาดเหรอครับ แต่คนที่ด่าผมดูที่เจตนาตามมาตรา59วรรค2ว่าท่านมีเจตนาอย่างไร เหมือนเด็กผู้หญิงยูทูบเบอร์คนหนึ่งเนี่ย ที่ไปเขียนชื่อยศผมผิดเป็นพันตำรวจโทผมไม่ได้ว่าอะไรหนูเลยนะลูก นะ ผมไม่ได้ว่าอะไรหนูเลยนะลูก แต่มียูทูบเบอร์อีกคนที่อยู่นครถมเนี่ย นะครับชื่ออะไรก็ไม่รู้ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับ อันเนี้ยพิมพ์ชื่อเนี่ยผิด แต่คำพูดเนี่ยก็ดูเหมือนจะ ชื่นชมเคารพศรัทธาผมแต่ด้อยค่าผม ว่าตื่นเช้ามา6 โมงเช้าก็มาไลฟ์ สดผมไม่เคยไลฟ์ตอนเช้าครับเช้ามาผมต้องทำวัตรเช้ากว่าผมจะเดินจงกรม ไม่มีแล้วครับไม่ว่าจะไปอยู่ไร่องุ่นหรือจะไปถือศีล นะครับ จะเริ่มไลฟ์ได้วันหยุดก็ต้องประมาณ8 โมงเช้า คนบ้าเท่านั้นแหละครับที่จะไปไลฟ์6 โมงเช้านะครับ ไม่มีครับ การที่ท่านเป็นยูทูบเบอร์แล้วมีผู้ติดตามท่านถึง 1,400,000 กว่าคน แล้วท่านบอกท่านเคยเป็นอดีตนักข่าวเก่า โปลิศนิวอยู่ภาค 7ท่านย่อมต้องรู้จักผมดี นะครับ ท่านย่อมรู้จักผมดี พูด แต่ก็ไม่รุนแรงอะไรนะครับไม่รุนแรงอะไร ก็มา ออกคลิป ขอโทษขอโทษมันต้อง ขอโทษ นะครับ ต้องออกคลิปขอโทษด้วยความจริงใจกี่วัน ที่ผมจะสั่งสอนคุณในฐานะคุณเป็นยูทูบเบอร์ คุณต้องรู้กฎหมายให้ชัดเจนและเคลียร์ การพูด ผมพูดออกไปเนี่ยอะไรที่เป็นข้อมูลอันเป็นเท็จหรือไม่จริงก็ถือว่าเอาข้อมูลอันเป็นเท็จหรือบิดเบือน มาเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มีความผิดตามกฎหมายไง จะสั่งสอนคุณอย่างนี้นะครับ หรือ คุณจะดูหมิ่นผม ดูหมิ่นกับหมิ่นประมาทคนละฐานความผิดกันนะครับ ดูหมิ่นกับหมิ่นประมาทคนละฐานความผิดนะครับ เรื่องการจะไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนเป็นสิทธิ์ของผม ที่ ผมเห็นว่าผมเป็นผู้ ถูกกระทำเป็นผู้เสียหายผมก็ไปแจ้งส่วนตำรวจเขาจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องเป็นอำนาจของพนักงานสอบสวน อัยการจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องเป็นอำนาจของพนักงานอัยการนะครับ ศาลจะ ลงโทษไม่ลงโทษเป็นอำนาจของศาลท่านนะครับอันนี้สิทธิ์ตามกฎหมายระบบกล่าวหาของประเทศไทย แต่ถ้าผมเนี่ยเอาข้อมูลอันเป็นเท็จ ไปกล่าวหาท่านเพื่อต้องการให้ท่านได้รับโทษ ผมก็มีความผิดครับ ไม่ว่าจะ ไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนท่านก็มีสิทธิ์ดำเนินคดีแจ้งความผมกลับได้ หรือผมไปแจ้งฟ้องศาลท่านเพื่อต้องการให้ท่านได้รับโทษทางกฎหมาย และมันไม่ใช่เป็นข้อมูล อย่างนั้นจริงๆต่อมาศาลไม่ประทับรับฟ้องหรือศาลยกฟ้อง นะครับ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีกลับได้นะครับ และโทษหนักกว่าด้วย นะครับโทษจำคุกถึงถ้าผมจำไม่ผิด5 ปีเลยนะ ไอ้ฟ้องเท็จหรือแจ้งความเท็จนี่นะครับ ย้อนกลับมาเรื่อง แต่ผมยังไม่ติดใจเท่าไหร่นะมันออกมาขอโทษอะไรเนี่ยนะครับไอ้เด็กที่ว่าคือเขาก็ขอโทษว่าผมก็ทำมาหากินครับมีรายได้จาก YouTube บ้างอะไรบ้างครับผมก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งไม่รู้จักกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยผมก็ยังสงสารนะครับ แต่คุณหนุ่มเนี่ยนะครับที่อยู่อำเภอท่าปลาอุตรดิตถ์เนี่ยนะครับ ผมไม่ได้จะไปกลั่นแกล้งเขานะครับผมใช้สิทธิ์เพราะท่านมาด่าผมนะครับมาดูหมิ่นผมนะครับมาดูหมิ่นผมนะครับคือเขาก็ทำเหมือนเก่งกฎหมายรู้กฎหมายนะครับด่าด้วยน้ำเสียงและอารมณ์ที่รุนแรงลูกน้องผมโกรธทุกคนครับโกรธมากครับ ผมก็เลยไปแจ้งความที่ปีล็อก จะไปแจ้งความยังไม่ได้ไปแจ้งนะครับเดี๋ยววันที่21ผมจะไปแจ้งนะครับไปแจ้งที่ปีล็อกนะครับ ทำไมไปแจ้งที่ปีล็อกครับพนักงานสอบสวนที่สภ.ปีล็อกจะออกหมายเรียกไปที่เขา นะครับ ครั้งที่1ไปออกหมายเรียกครั้งที่2ถ้าเขาไม่มาเขาจะออกหมายจับ ออกหมายจับ เดี๋ยวลูกน้องผมจะบอกว่าหมายจับหนุ่มออกแล้ววันนั้นแหละกูจะไปล่ามึง นะครับ วันนั้นแหละกูจะไปล่ามึงไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และเขาปากดีมาก ผมตามดูอยู่นะใครคอมเมนต์ก็มาสิจะใต้ดินบนดินก็มาสิพร้อมรับนะครับ พร้อมรับนะครับผมรอให้ถูกต้องตามกฎหมายก่อนนะครับ รอให้หมายจับออก นะครับรอให้หมายจับออก นะครับ <coughs> คนอย่างคุณต้องไม่มีสิทธิ์ได้พูดอีกตลอดชีวิต นะครับ ด่าใครเพื่อทำคอนเทนต์นะครับ ที่ไปปีล็อกนี่ปีล็อกเป็นเมืองน่าเที่ยวมากนะเป็นเหมือนเมืองในหมอกครับเป็นติดชายแดนครับแถวนั้นกองกำลังกะเหรี่ยงจะสนิทสนมครับผมสนิทสนมกับผบ.พลของผบ.พล6นะครับ <coughs> กำลังลูกน้องเขาเราก็ข้ามไปข้ามมาครับข้ามไปข้ามมานะครับของท่าน น่าจะเป็นพลตรีแล้วมั้งสิงโตนะครับผมเห็นเขามาแต่เด็กนะครับเขาก็เคารพนับถือผมนะครับมาคารวะผมประจำนะครับมาเนี่ยเขาคุมกองกำลังตั้งแต่เจดีย์3องค์ไปยันประจวบเลยครับนะครับ บ้านในประเทศไทยเขาก็มีครับขับรถไปมาอะไรอย่างไงพวก ที่ไปยิงแดงโคกปีบไงพอยิงเสร็จปุ๊บแล้วก็กองกำลังพวกนี้ครับยิงเสร็จเขาก็ข้ามแดนไปครับไปจับอะไรเขาไม่ได้หรอกครับ ตอนนี้ที่ผมกำหนดจุดให้ไปที่ปีล็อกเนี่ยเพราะว่าลูกน้องผมอยู่ที่นั่นเยอะลูกน้องผมก็อยากเห็นหน้าคนที่เขามาด่าผมรุนแรงขนาดนี้ว่าเป็นใครขี้เกียจขับรถไปที่ท่าปลาอุตรดิตถ์หรือไปตามงานประกวดวัวประกวดควายที่เขาออกไป จะจ๋าเป็น เอาควายไปประกวดนี่นะครับขี้เกียจนะครับหรือจะไปรอ เดือนเมษาที่คุณจะมาที่อุทัยธานีใกล้หน่อยก็ขี้เกียจรอครับ ผม จุงออกมาจากคอกคุณดีกว่านะครับใช้กฎหมายจูงคุณออกมา จากคอกดีกว่าครับ ผมไม่เกี่ยวนะครับกราบเรียนว่าผมไม่เกี่ยวนะครับตัวผมเอง ไม่ได้ไปคิดจะไปทำอะไรนอกกรอบของกฎหมายนะครับแต่ลูกน้องผมทำผมไม่รู้ครับผมไม่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ผมไม่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณผมไม่เกี่ยวข้องด้วยครับ บ้านผมอยู่ทองผาภูมิไง นะครับ ลูกน้องผมอยู่ตามด่านก็จะถามว่าเป็นคุณไปหรือยังนะครับ เขาจะได้เตรียมพิธีการต้อนรับเขาไว้นะครับ อาจจะไปขอบคุณคุณหรือจะไปดูว่าคุณรูปหล่อหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับแต่ใครไปทำอะไรคุณก็เป็นความผิดของคนคนนั้นนะครับไม่เกี่ยวกับผมครับ ไม่ใช่ใช้จ้างวานนะครับ ถ้าชาวบ้านทั่วไปไปเที่ยวเนี่ยดีครับผมเรียนแนะนำชีวิตนี้คุณต้องไปเที่ยวที่ปีล็อก ผมพูดเรื่องปีล็อกมาตอนนี้ก็มีคนรู้จักปีล็อกแล้ว ผมว่าเยอะเยอะขึ้นแล้วครับเป็นเมืองน่าเที่ยวมากครับค่าที่พักก็ไม่แพงนะครับค่าที่พักก็ไม่แพง บรรยากาศมันเหมือนกับ ผมไปนอนที่ดอยอ่างขาง ไปกางเต็นท์นอนนะผมว่าเฮ้ยปีล็อกบ้านผมนี่มันก็ดีนะครับผมก็เลยไปสร้างที่พักเล็กๆนะครับเป็นกระท่อมราคาสัก 2,000 บาทครับผมชอบนอนในป่านะครับแต่ลูกน้องผมเนี่ยที่เป็นตชด.เก่า แล้วผมย้ายมาอยู่ภูธรก็จะอยู่ที่ปีล็อกที่ทองผาภูมิกันประมาณ20 คน นะครับ ผมสนิทกับนายกสนิทกับกำนันผู้ใหญ่บ้านลูกน้องอยู่ที่นั่นนะครับลูกน้องอยู่ที่นั่นนะครับ ใครที่เอาคลิปผมไปตัดต่อและไปโยงประเด็นให้มันดัง ผมต้องดำเนินคดีไม่ให้เป็นแบบอย่างนะครับจะเอาคลิปไปทำมาหากิน นะฮะ แล้วไปตัดต่อและขาดประเด็นใจความสำคัญอย่างเงี้ย มันต้องดัดสันดานนะครับผมเป็นคน แม่ไม่อยากดำเนินคดีใครนะ คือดำเนินในชีวิตผมนี่ ผมดำเนินคดีท่านแรกก็จะเป็นท่านอนุชิต คุณอนุชิตนะครับแต่เขาไปบวชตามที่ผมบอกแนะนำ แล้วก็กราบขอโทษ7 วัน ผมก็ไปแถลงศาลให้ บอกกับอัยการให้ อันนั้นเขาดูหมิ่นผมนะครับดูหมิ่นโดยการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยศาลท่านก็ลงโทษจำคุก2 ปี ปรับ 30,000 บาทนะครับ แล้วตอนหลังนี่เขาก็โทรมาหาผมอีกนะครับว่าผมขออนุญาตทำคลิปเรื่องทำมาหากินหน่อยได้ไหมครับ ผมบอกอย่าไปด่าใครอีกนะไม่ใช่ไม่ด่าผมแล้วไปด่าคนอื่นผมไม่ชอบ เขาก็ไปทำคลิปผมก็ไม่ได้ติดตามอะไรนะครับก็อวดเก่งแบบไอ้หนุ่ม อุตรดิตถ์นี่แหละครับ อวดเก่งเก่งให้สุดนะลูก เก่งให้สุดนะลูกนะเก่งให้สุดนะครับเก่งให้สุด นะครับ เก่งให้สุด ผมบอกแล้วว่า บางคนบอกผมมาขู่ คนอย่างเรวัชนี่ไม่เคยขู่ครับ ทำจริง ทำจริง นะครับ ไม่ใช่ มียศนายพลเหรอผมเป็นแค่พันตำรวจเอก ผมยังชี้หน้าสส ซึ่งเป็นเลขารัฐมนตรีเวลานั้นเลยว่า มึงกับกูไอ้สัตว์จ้องยิงกันแต่วันนี้ แต่ท่านก็ เส้นประสาทในสมองแตกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ลูกเขาก็มาขอโทษผม ผมก็อโหสิให้นะครับ แต่เรื่องคาใจมันไม่จบอ่ะ20 กว่าปีแล้วผมเป็นคนถ้าเรื่องคาใจนี่ อย่าว่าแต่20 ปีเลยครับ30 ปีก็ไม่จบนะครับ30 ปีก็ไม่จบ ผมไม่เคยไปก้าวร่วงคุณก่อนเลยแต่คุณมาด่าผม อย่างนี้นี่ผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้แต่ปิล็อกเป็นเมืองน่าเที่ยวมาก ถ้าสมัยก่อนนี่ เราต้องระมัดระวังมากเพราะโจรมันจะโผล่มาจากข้างทางใช้พวกอาก้า ดักยิงข้างทางนะครับพอรถ ชาวบ้านตกเหวไปมันก็ไปเก็บทรัพย์สิน นะครับ ผมไปเป็นสารวัตรที่ทองผาภูมิเมื่อปี 2533 นะช่วงนั้นเราต้องประกัน ต้องอะไรต้องเข้าไปปราบปรามนะครับผมก็ไปจัดการนะครับพอเราสืบรู้ว่าเป็นกลุ่มใครก่อเหตุผมก็ไปกับจ่าชูฮะ จ่าชูไปกับจ่าชูศักดิ์เนี่ยไอ้สุกิจโคตุธาเนี่ยครับ ผมก็ไปวิสามันครับ เอาไว้ไม่ได้ครับ ไม่นั้นมันข้ามแดนมาหน่อยเดียวมันเดินมาไม่กี่กิโลมันมาดักยิง นะครับพอรถชาวบ้านเขาหล่นเหวมันก็ลงไปเก็บทรัพย์สินแล้วมันก็ข้ามแดนไปฝั่งโน้น นะครับ แต่ผมดูตลอดนะครับพอผมเริ่มจะหายโมโหผมก็ไปดูตอนที่ เขาด่าผมวันแรก มาฟื้นอารมณ์ความโกรธเข้ามาได้ตลอดเวลานะครับ ถ้าไปสังขะนี่ไม่ดีครับสังขะเป็นเมืองน่าเที่ยวนะครับแต่ว่ามันไม่ได้จุด ที่จะแอมบุชได้ง่ายๆนะครับ มันมีที่กันดารอีกอันหนึ่งคือที่ด่านแม่สลับครับ แต่ จุดที่ ผมคิดว่า ผมเองก็ไม่กล้าไปนะ ถ้าเวลามีศัตรูหรือมีเรื่องเนี่ย นะครับ ปากเก่งไง ตอบคอมเมนต์มาสิกูไม่กลัว มานะครับ <laughs> กูไม่กลัวนะครับ คนอื่นผมไม่ดำเนินคดีใครแล้วครับ นะครับทั้งไอ้ยูทูบเบอร์อีกคนที่ออกมาขอโทษผมนะ ผมก็ทำมาหากินไปลูกแต่หนูต้องหัดพูด ผมไลฟ์สดเนี่ยคนดูผม 20,000 แต่คนดูคุณ 500,000 700,000 คุณได้ประโยชน์ผมไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย นะครับผมไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย นะ แต่ผมมาไลฟ์พบกับ ชาวบ้านนะครับ ไอ้ใครที่จะไปแจ้งความผมใช่ไหมครับ มาเลย แจ้งเลย แจ้งเลยมึงไปดำเนินคดีไปฟ้องเลย นะครับไปฟ้องเลย ผมเป็นนักกฎหมาย รับราชการมา42 ปี ผมรู้ว่า ผมควรจะสู้กับใคร ผมรู้ว่าอะไรที่จะทำให้ผมติดคุกติดตาราง นะครับ คุณรีบไปแจ้ง ไปนั่นเลยนะครับ คุณรีบไปฟ้องผมเลยนะเดี๋ยวจะขาดอายุความ อายุความมัน3 เดือน นะครับ ผมรู้ว่าคุณรวยกว่าผม มีทนายประจำ 20-30 คน คุณบอกผมว่าคำว่าไอ้แก่ล้าหลังมากนี่คุณดูหมิ่นผมนะ แล้วบอกหัดเคารพสิทธิมนุษยชนของคนอื่นคุณหมิ่นประมาทผมนะ แต่ผมไม่มีเงินจะ ไปดำเนินคดีท่านบนศาลแล้วครับกูจะไปแจ้งความปิล็อกอีกคนหนึ่ง แพ้ชนะไม่รู้นะครับ แต่ผม มองว่าคุณทำมาหากินทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน ผมยังไม่โกรธคุณนะ ผมยังไม่โกรธคุณนะ ครับผมยังไม่โกรธคุณนะ ทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน คุณจะเป็นศัตรูกับผมก็ได้ผมจะได้ตามจิกคุณทุกเรื่อง อย่าคิดว่ารวยแล้วจะทำอะไรก็ได้ จะไปรังแกใครก็ได้ ไม่ใช่ นะครับ ไม่ใช่ คุณจะมาชี้แจงว่าคุณ ไม่มีรายได้ แต่ชาวบ้านเขาสูญเสียเงินไปแล้วนะครับ ชาวบ้านเขาสูญเสียเงินไปแล้วผมแนะนำชาวบ้าน ผมบอกไปว่าถ้าคุณคิดว่าคุณเสียหาย คุณก็ ไปพบพนักงานสอบสวนไม่เสียสตางค์ ไม่เสียสตางค์ครับ ไม่เสียสตางค์เอาความจริงไปเล่า ว่าเขาประกาศขายซองแดงมาอย่างนี้ และฉันก็เสียเงินไปอย่างนี้นะครับ ถ้าตำรวจเขามองว่าเป็นความผิดฐานฉ้อโกงเขาจะรับคดี นะครับ ถ้าตำรวจรับคดี ส่วนจะสรุปความเห็นฟ้องไม่ฟ้องเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวน นะครับ ผมไม่ได้ยุให้ชาวบ้านไปแจ้งใครได้รับความเดือดร้อน ก็ต้องบอกชาวบ้านเขา นะครับ อย่ามาขู่กู นะครับไปฟ้องเลย ไปเลย นะครับ แล้วจะรู้ว่า คุ้มไม่คุ้ม แล้วจะรู้ว่าคุ้มไม่คุ้ม นะครับ จะพูดอะไรระมัดระวัง จะโพสต์อะไรเนี่ยให้คิดข้ามคืนก่อน นะครับ จะพูดอะไรระมัดระวังจะโพสต์อะไรคิดข้ามคืนก่อน นะครับ ที่ผมยังไม่ไปดำเนินคดีคุณเนี่ย เพราะผมเห็นใจคุณนะ เพราะคุณเป็นประเภทเดียวกับไอ้น้องที่ผมไปว่าหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ นะครับหรือคุณ จะ คิดยังไงผมก็ไม่เข้าใจคุณนะ ผมว่าน้องสองคนนะเป็นตำรวจใส่ชุดสีกากีคอพับซึ่งเป็นชุดปฏิบัติงานไปปราบปรามโจรผู้ร้าย ไปหอมแก้มกันอย่างนั้นนะมันผิดระเบียบผิดวินัย ระเบียบเขาก็ออกมาชัดเจน คนเป็นตำรวจ ก็ต้องปฏิบัติแต่ถ้าเป็นพิธีมงคลสมรส จะเป็นหญิงเป็นชายหญิงกับหญิงชายกับชายไปทำอย่างนั้นผมไม่ได้ไปว่า จะใส่ชุดขาวชุดอะไรผมไม่ได้ไปว่าจะไปหอมแก้มกัน ไม่มีใครไปว่า สังคมไทย กับผู้บังคับบัญชาเขามองมันเป็นประเพณี แต่ถ้าคุณลองใส่ชุดเจ้าบ่าวไป นะครับใส่ชุดเจ้าบ่าวไป ใส่ชุด กากีหรือชุดขาวไปไม่หอมแก้มไปจับจิ๋มเขาล่ะ หรือไปจับนมเขาล่ะ มันเหมาะไหม ต้องดูให้มันเหมาะสม ผมไปด่าลูกน้องผมดุลูกน้องผมผู้เสียหายคือตำรวจสองคนนั้น คุณมาเสือกเองอ่ะ ผมไม่ไปเสือกเรื่องของคุณแต่คุณมาเสือกผมทำไมอ่ะมาเสือกว่าผมทำไมอ่ะ นะครับ อย่าเสือกสิ คุณอยู่ในที่แจ้งผมอยู่ในที่มืด หาแดกไปอย่างนั้นน่ะดีแล้ว นะ มันก็เจริญหูเจริญตา นะครับ คุณไม่ได้ไปทำประโยชน์ให้ประเทศชาตินอกจากทำผลประโยชน์เข้ากับ ทางตัวคุณนะครับ ไปฟ้องเลยนะพรุ่งนี้มึงไปฟ้องเลยนะ จะได้สวนให้จุกๆสวนดอกนี้จบแล้วมึงกับกูไม่จบ มึงกับกูไม่จบ ผมจะจิกทุกเรื่อง นะครับ เมื่อเช้าเนี่ย ผมรอให้คุณฟ้องผมก่อนนะ ผมโทรไปหาท่านจรูญเกียรติ นะครับจะโทรไปหาท่านจรูญเกียรติปานแก้วผมจะรวมผู้เสียหายสัก100 คน รวมตัวกันไปแจ้งความดำเนินคดีคุณ ให้คุณสู้คดีทนายคุณเยอะนะ ทนายคุณเยอะ นะครับ ว่าลักษณะนี้มันผิดไหมผมก็ไม่รู้ ปัจจุบันผมก็เกษียณมาเป็นชาวบ้านคนหนึ่ง นะครับ ผมก็จะรวมนะครับเดี๋ยวผมจะมาขึ้นไลฟ์นะครับว่าใครซื้อซองแดงไปให้มาพบผมนัดเจอกันและรวมตัวกันไปแจ้งความนะครับ ผมไม่อยากไปทะเลาะกับคุณนะแต่อย่ามาขู่ อย่ามาขู่ นะครับอย่ามาขู่ ผมไม่อยากทำคุณผมบอกแล้วว่าไอ้ของคุณเนี่ยผมไม่ติดใจทนายความเนี่ยผมก็ไม่ติดใจนะครับ ไปติดใจไอ้หนุ่มเนี่ยที่มันด่า หนักหัวพ่อหนักหัวแม่อะไรเนี่ยนะครับ ไม่เข้าท่า ปกติผมก็ใจเย็นครับ ผมชีวิตผมไม่เคยโดนฟ้องนะ ชีวิตเรวัชไม่เคยโดนฟ้องนะครับพอผมพูดมันก็จะมีคนมาเข้าใจเฮ้ยคุณไปขู่เขาหรือไม่ เรวัชไม่ใช่หมานะเว้ยที่จะไปขู่ใคร มีแต่ทำจริง นะครับ น่าจะปี 2549 ผมเล่าให้ท่านฟังนะครับเดี๋ยวก็ไปอุปมาอุปไมยอีกพอผมบอกเส้นทางปีล็อกเนี่ย เคยมีเกิดเหตุฆาตกรรมจับคนร้ายไม่เคยได้เลย การจะจับคนร้ายได้มันต้องมีพยานหลักฐาน มันต้องมีประจักษ์พยานหรือพยานพฤติเหตุหรือวัตถุพยาน แต่ในเมื่อมันไม่มีตำรวจไม่ใช่เทวดาจะไปหลับตาเห็นว่าใครเป็นคนร้ายนี่ นะครับมันจับไม่ได้มันก็จับไม่ได้จับไม่ได้เป็นแสนคดี นะครับ เกิดเหตุ ปี 2549 ตอนนั้นผมยศพันตำรวจเอกพิเศษ เกิดเหตุมีคนร้ายใช้ข้าวหลาม ยาว เป็นข้าวหลามลูกซองยาว ไปลอบยิง นายกเทศบาลเลาขวัญ เสียชีวิตนายกเป็นผู้หญิงครับเสียชีวิต สองคนผัวเมียผมก็รีบไปที่เกิดเหตุ เพราะเป็นเรื่องใหญ่ ผู้บัญชาการใช้ผมไปเฮ้ยเรวัชคุณไปดูแม่นยุ่งแล้วนายกเลาขวัญโดนยิง สองคนเลยผมไปที่เกิดเหตุผมไปดู ด้วยประสบการณ์ผมไปดูที่เกิดเหตุผมก็ไปดูร่องรอย รอยเท้าคนร้ายที่ไปก่อเหตุนะครับ ปรากฏว่ารอยเท้าที่มันเดินเนี่ย อีกเท้าซ้ายมันเดิน ลงเต็มน้ำหนักนะครับลงเต็มน้ำหนัก เดี๋ยวนะครับผมต่อไอ้จิ๊กซอว์นี้ เท้าซ้ายลงเต็มน้ำหนักเท้าขวาลงไม่เต็มน้ำหนัก แสดงว่ามันขาเป๋ คนขาปุกอะซ้ายลงเต็มขวาลงกึกซ้ายลงเต็มขวาลงกึกอย่างนี้นะครับ แล้วกระสุนที่เข้าไปในศพของนายกเนี่ยมีนัดหนึ่งทะลุออกไปมันเป็นเม็ดตะกั่ว เป็นเม็ดตะกั่วเม็ดตะกั่วซึ่ง เม็ดตะกั่วคลึงเองนะครับเม็ดตะกั่วคลึงเองนะครับปกติกระสุนลูกซองที่เป็นลูกโดดเนี่ย มันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้มันเป็นตะกั่วหลอมเองพวกนี้ที่ใช้คือพรานป่า พวกพรานป่า ผมไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์นะครับไม่มีกล้องวงจรปิด ผมก็เช็คว่าใครบ้าง ที่ เป็นพรานป่า มันก็มีพรานอยู่คนนะครับผมก็ให้ไปเอาตัวมานะครับ ไม่ได้ซ้อม ผมแค่นั่งมองหน้า นั่งมองหน้า แล้วก็ถาม มึงยิงเขาทำไม มึงยิงเขาทำไม มันก็รับสารภาพ ว่าไปกับไอ้มนิต มนิตคืออดีตนายกเทศบาลที่เราขวัญ และไปก่อเหตุ จ้างวานฆ่าสจ.สุภกิจแป้นเขียว ติดคุกติดตารางสู้คดีหลุดมาก็อยากจะกลับมาเป็นนายกแต่ไอ้ผู้หญิงนี่เป็นนายก ก็เลยไปยิงเขา ไอ้มนิตนี่ผมรู้จัก เป็นน้อง เคยมาอวยพรวันเกิดผมผมก็กอดเมื่อก่อนผมชอบ